สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดียามเช้าพี่น้องเอ๋ย หัวก็ยังยอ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 งอยู่พี่น้องเอ๋ย ทักทายสบายดียามเช้าๆเด้อวันนี้สิถ่ายภาพบรรยากาศ อยู่ทงไฮ่ทงนาตอนเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี้เนาะแม่น้องมินตาถ่ายคลิป ทำคลิปแล้วพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าถ่ายออกมาแล้วเนาะบ่มีเสียงพี่น้องเอ๋ยแม่น้องมินตาใส่ไมค์แล้วก็บ่มีเสียง แล้วก็เลยบ่ได้คลิปลงพี่น้องเอ๋ยเมื่อวานนี่เนาะมื้อนี้ก็เลยตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวแล้วแล้วตอนนี้ ก็เลยสิไปอะนะ ฮดผักพี่น้องเอ๋ยเนาะฮดผักแล้วก็สิถ่ายทำคลิป ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอยู่ตามทงไฮ่ทงนาว่าเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยอากาศหนาวส่ำใด เพราะว่าตอนเช้าๆนี่มีหมอกหลายหลายพี่น้องเอ๋ยกลางคืนน่ะหมอกน้ำหมอกตกแห้งเนาะ เปียกเบิดได้พี่น้องเอ๋ย หลังคาอีหยังอะเปียกเบิดเลยเนาะอันนี้ก็เป็นกองเฟือง กะซุ่มเบิดพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าน้ำหมอกตกแห้งเนาะ แม่น้องมินตาสิพายสิถ่ายภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันมาเนี่ย อุ้ยมินตา <laughs> ป้ามินตาซบเหล่ซบอิดลงมาแล้วผู้พุ่นย่างทั้งพุ่นลูกย่างไปทั้งพุ่นมันแปลนไป พุ่น ผู้พุ่นย่างไปทั้งพุ่นลูกมันแปลนไป ไปทั้งพุ่นไป มินตาก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ๋ยตื่นแต่เช้า อุ้ยมินตาตื่นแต่เช้าอ่ะสบายดีป้าลุงกันลูก ถูกย่าโอ้ไปย่างบัดนี้ย่างไปสวนผักเพิ่นตื่นมาแต่เช้าเพิ่นหนาวพี่น้องเอ๋ย ใบเกลือให้เพิ่นกิน <laughs> มินตากินใบเกลือแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่โดยใช่หรอวะ <laughs> ไปย่างวันนี้ลูกละย่างไปสวนผัก ย่างไปโฮดหมักแตงก้อนพี่น้องเลย บรรยากาศตอนเช้าๆเย็นเย็นอากาศก็ได้ เอ้าไก่ ไปย่าง โอ้ ไก่พอได้นี่นะ ไก่อ้ายสมายได้นี่นะ ไปย่างลูกละ ไก่เห็นย่างไป บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเลยบ่โต หมอกนะยังขนัวอยู่พี่น้องเลย ตกแห้งแห้งนะหมอกค่ะ <laughs> ไปย่างลูกหล่ะไป ไปย่าง ไปโฮดพักก่อนเมื่อวานนี้ว่าสิโฮดกะ คำก่อนยังบ่ทันได้โฮดซ้ำมาหลักกะถ่ายทำคลิปพี่น้องเลย ถ่ายทำคลิปแรงวานนี่เนาะ แม่น้องมินตาใส่ไม้ <laughs> ผลออกมาล่ะ บ่มีเสียงพี่น้องเลยโอ้กะ เสียดาย <laughs> ก็เลยบ่ได้คลิปลงพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ ไม้บ่ดัง สาเหตุการเนื่องมาจากเจ้าของอะนะลืมเปิดไม้ให้แหละพี่น้องเลย เน็บใส่คอแล้วเพราะว่าย่างไปเซยเว้า เซย แล้วก็บ่มีเสียงก็เลยบ่มีคลิปลง เลยสบายดีไปย่างยุกละย่างปะ เอาโหดหมักอะนะ หมักทั่วหมักแตงยามเช้าพี่น้องเลย อ๋อตัวอันนี้ก็สิเป็นใบหญ้ายุบ <laughs> มีแต่น้ำ ต้นหมักโมก็ได้เด้ พี่น้องเลย <laughs> โอ้ไปย่างลูกละไป ต้นหมักโมหมักแตง ต้นหมักแตงหมากโม โดย เออไปย่างลูกละย่างย่างย่าง ย่างย่างโอ้ อันนี้บงผักกาด กับหวานผักสลัดยังบ่ทันออกอยู่ผักสลัดนี่ก็ได้ อันนั้นผักบัว ออกแล้ว <laughs> สวนครัว ปนเปกันไปพี่น้องเลย มีทั้งต้นหมักถั่วหมักแตงหลายอย่างหลายแนวอยู่ ผักกาดผักซี มาหดผักก่อนบัดนี้ หนาวบ่ลูก มึงละมึงแม่สิหดผักก่อน โอ้ ยังบ่ทันได้ออกอยู่ผักสลัดได้นี่วานนี่พี่น้อง แต่อยากล้างมือบ่ มันเปียกมันหนาวเลยลูกพ่อพ่อบัดเด้อ เพิ่นตื่นแต่เช้าลืมตาก็ได้ อันนี้ก็จักเป็นจังใด <laughs> เอามาแต่น้ำสาวเต็มเมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยมาบงจักสิออกบ่ออกจักสิติดบ่ติดผักกาดก็ได้ เบิ่งเบิ่งละเบิ่งหนาวหนาว เย็นอากาศเย็น มันบ่ดังอีกก็บ่ได้เนาะ เออไปย่างปะ หนาวหนาว หนาวหนาว หนาว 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 หนาวว่าได้หนาวหนาว เอาผัวว่าหนาวก็ได้ หนาวเพิ่นนะเพิ่นหนาว เพิ่นหนาวมินตาเพิ่น หลายหาบสมควรได้เผื่อสิพ่อนี่ก็ได้ โอ้ หาไปหามาก็ฮ้อนพี่น้องเลย ลงมาที่แรกโอ้ หนาวแห้ง <laughs> สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก ถูหญ้าถูหญ้า เออ มินตากินใบเกลือแต่เช้ามินตา กินใบเกลือแต่เช้า ผักบัวกับบ่งาม น้ำหมอกตกใส่จนเปียกเบิด ขนาดว่าอยู่ภาคกลางนี่พี่น้องเลย ถ้าว่าอยู่ภาคเหนือจักสิเป็นจังใดอากาศนี่ยามเช้านี่ คายแน่แล้วบัดนี้แดดออกแล้ว มีแสงแดดแน่แล้วอะนะหมอกเพิ่นก็ บางไปแล้วบัดนี้ ซบจนแหล่จนอิด ปิดหมักทั่วบ่นาง ฮะปิดหมักทั่วบ่ อันไหน จักสิโฮดจังไดอันนี้ มันเป็นอุ้มใหญ่โพด กำลังเป็นหมักแตง ปิดเอาเด้อหมักถั่วเด้อ อ๋อหมักถั่วกำลังเป็นดอกดกทั้งนี้นะ อันนามันสับปะรังนี่บีขยุขยุยอยู่มันแตกเหอะ คือสิหัวใหญ่ น้ำหมอกตกนี่ มีแต่หมอกพี่น้องไอ้กอไผ่กอบงกะป๊อปลา ต้วมรถ ป่านนั้นวนาเพิ่นตึกบ่ได้ เบิ่งบอนเด้บักใหญ่ๆหนึง อายอะน่ะน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย อ้ามินเอ้ยปลาใหญ่ลูกล่ะ โดย ปลาใหญ่บอนท่วมเลย ท่วม ปลาบอน ชบคืออิดแห้งแท้นี่นะ บ่ เถอะ มีแต่ถูกย่าก็ถูกไปย่างลูกล่ะไป ย่าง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  ย่างว่าไง ย่างย่างช่วยเมืองโรงเรียนได้นี่ได้ อุ้ยเมื่อบ่ทันโรงเรียนได้นี่ได้ บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะบรรยากาศยามเช้าๆอากาศเย็นคักขนาดพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ บรรยากาศก็แปลกกว่าทุกมื้อเด้พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เพราะว่าตื่นมาแต่เก่าน่ะหมอกน่ะบ่ค่อยตกแฮงปานนี้นะพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่อะนะแม่น้องมิตาฮดผักฮดอะนะต้นหมักถั่วหมักแตงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย มาปิดเอาหมักถั่วก่อนบัดนี้ ปิดเอาหมักถั่วก่อน ปิดหมักถั่วเมื่อตำก่อนทุกคนเลย หมักใหญ่ๆนี่หมักยาวค่ะกะลีหมักถั่วก็ได้ ปลูกเองแล้วก็กินเองทุกคนเลย <laughs> พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะ ซื้อนี่ก็แพงอีหยังก็ได้ อันใดที่พ่อเฮาปลูกได้เฮ็ดได้เฮาก็ ปลูกเอาแล้วก็ พอบ่ได้ซื้อหั้นนะทุกคน ถั่วเมื่อตำก่อน นี่เด้พี่น้องเอ้ยป้อมีแต่หมากยาวๆหมากนะนี่ ได้ศอกกลัวจนพี่น้องเอ้ย ได้แขนหนึ่งเลยหมากถั่วก็ได้หมากใหญ่คักหมากยาว สิซอยเอาผักหอมก่อนบัดนี้ เก็บผักหอมก่อน ผักกาดนี่พี่น้อง ผักกาดผักบัวผักซีโอ้ เป็นแม่แล้วผักนี่ก็ได้ หมักแตงก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้ไว้เฮ็ดแนวอันนี้มันใหญ่แล้ว แตงหมักทั่ว ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องมินตาก็ถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ของแม่น้องมินตานี่แหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็ แม่น้องมินตาต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยอันใดบ่สมมาพาควรแม่น้องมินตาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี